เอาครับ มื้อนี้ก็ สิพาไป เก็บเห็ดมื้อนี้ มาเช้าหน่อยจักหน่อย ติดตามมันครับว่าเป็นจั่งใดครับ
ประมาณนั้นล่ะติเขาจะอยากห่างผัว
เอาครับวันนี้ก็เฮ็ดถึงเป้าหมายแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมืดอยู่มาเช้าก็ดอก
มาแจ้งจัง
นี่นะครับนี่นะครับยัง นั่นอยู่
อืม
อืม จะเห็นเห็ดบ่ครับเนาะบาดนี้ยังมืดอยู่ไฟก็บ่มี เอาครับติดตามมันครับว่ามื้อนี้สิมานบ่ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วครับ บ่มีเห็ดเลย เงียบกริบ หาก็ได้ สองดอก หาไปเรื่อยครับติดตามนะครับเป็นยังไงครับ ดี แม่นตัวนี้โอ้ย เดี๋ยวก่อนเนื้อเห็นพอดี บานพอดีเนี่ย แม่บอกเดี๋ยวหักซ้ำ แม่นเนาะ โอ้ย นะครับ ไม่เหลือเลือกเพื่อนนั่นละคนกระการอยู่ ไปครับติดตามกันต่อไปครับ นี่นะครับ
โอ้ได้บ่ดอกบานเหมือน
โอ้ยโซมละเหลวทำถือฝนครับเนี่ย เอายังเก็บไปก่อนเป็นเสื้อก็ได้ นี่โซ่เหมาแต่ละอัน เอ้ยบานไปแล้ว ครับเจอแล้วครับ เจอก็เจอเท่าๆดอก แต่ละดอกอะไรโอ้ย เนี่ยครับหาจนแจ้งนะครับนี่นะครับ ติดตามไปเลยครับ โอ้ยนี่ก็เรือเขาแล้วนี่ก็เอา ไข่ เก็บไปก่อน ครับนี่แหละครับโอ้ย ดอกน้อยๆนะ มันลีอยู่ยังเห็นมันอยู่เนาะ เอาครับติดตามครับ งามเลย ติดตามต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับคลิปต่อเนื่องจากมื้อที่เราไปหาตอน ตอนตีสี่ตีห้าพุ่นละ สุดท้ายแล้วเราก็ได้ กลับมา กลับมาหา ที่บ่องเก่าเราครับ ติดตามมันครับว่าน้อยหลายครับ
อันเฮ็ดอันนี้ทำมางามคักแน่เฮ็ดลาย
นะครับตอนนี้เรากลับมาฮอดมาฮอดป่าแล้วครับ ป่าเขาเองอันนี้รับรอง ได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ได้กินมันได้กับบนมัน
คือบ่เบิ่งสิฮะ
นี่ครับ โอ้ย
เอา
ตัว
กระถามึงจ้ะ
อื ม นะครับ
เอา
กำลังดูนขึ้นมา
นี่ผมนะ
เออ สิว่าได
ปื๊ดเป็นพืชอยู่
อ๋อ
เพื่อน
บาทนี่
เห็นอยู่บ่แตกนะนะนั่นน่ะ
อ๋อโอ้ยกับเหยียบพุ่นนะ
ญาติคักโอ้
เหยียบไหมลูก
เหยียบเหยียบ
โอ้ยพุ่นนะ
ปื๊ดมึงเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อพุ่นนะเป็นไข่เป็นไข่อยู่
กระทาว่าให้มาเฮ็ด
ที่ลงมาน้ำได้เลย
อ๋อพุ่นนะ
ย่าอีหลงมา
มาขวดซอยแม่แล้วเพิ่น
อ๋อ พุ่นนะ
เก็บซอยแม่จะได้จังพากันเอามีด เฮ้ยเพื่อเอามีดมาอันเดียว
อืม
ไว้ติดของไข่ของมันเนาะ
ยาว
บ่ได้เห็นว่าเพื่อไฟด้วยค่ะ
แต่ย่าแล้วนี่จังสีสันกับจังสีเลยนี่ฉันไม่ได้ไม่ได้เลยนะนี่เอาไว้เลย
แม่นี่โอ้บาปบ่นี่เนาะเอาไว้ให้มัน อืมเอาไว้เลยเพราะว่า
หลายคักหลายแน่
นี่นะครับ
มันจะได้ไอ้นี่เอาเชื้อมันไว้
เถอะ
ที่จริงข้างบนหน้าไปไปหาตื่นตีสี่ตีห้าไปหาครับ
โอ้จักไฟโบกไปลูกเอ
ให้สู้ไป
ย
อยู่นี่ก็มีครับ
กูก็ยังเว้าแล้วเจ้าไป
ไม่ต้องแกงอันนี้
อยู่
ที่จริง
ก็ได้
นี่นะก็
มันบ่ได้แซ่บเด้
ธรรมชาติแม่ไม่ได้ใส่เสื้อเด้ดินั่น
โอ้ ยินบ่ อายบักสนอดเบิ่งเล่นหา
บ่ได้ใส่เสื้อเด้อค่ะเดี๋ยวเราก็เห็นเพราะว่ากันแล้วเห็น
เอ้ย
แม่บ่เคยว่าสิใส่เสื้ออยู่นี่นั่นนี่
ปาดออก ปาดตีนสนีโลดให้มันออก
สรุปใส่เสื้อหรือบ่ใส่เสื้อตัวนี้
บ่ใส่ตรงนี้บ่ได้ใส่นี่
แต่ออกเองมันบ่
เกิดเองออกเอง
โอ้ยใส่กับตู้ตีนมาดี
ที่ใส่เสื้อมันมีขวดที่มึงซื้อน้ำอีอิ๋วนะนาง
อืมกับเป็นถุงอ่ะเด้ถ้าใส่กับตู้ตีนปีอันเด้
ที่โต ซื้อน้ำอีอิ๋วมาน่ะนะไม่มีขวดบ้างเขาโลกเคเลนะจังโอเค
เอารถบ่ยายตัวนี้เอารถบ่นี่
เอาเลย
เอารถบ่
อ๋อ
แมน
อืม
มันสิได้แกง
นี่นะครับ
แกงด้วยมันบ่ลูกนี่
แมน
บ่แม่นเอาไว้ให้น้องตัวนี้เนาะ
เอา
เอาก็แกงน้ำ
สิ้นเดือน
เต็ม
บานอืม
เออเออมันหลายเนาะ
หนึ่งเด้ เออ
อืม เอาเสื้อ
อืม
โอ้เก็บกระบอกเปลี่ยนบาทนี่เอาหมุนอันยับอยู่
แน่ก็คือ
ไอ้มันมูลไหมลูก
ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าไปกระโดดเทศนา
นี่ต้องให้มันเป็นเชื้อได้นี่
อืมมันเป็นเออ
เนาะ
มันเป็นเสื้อเฮาตัดตีนมันไป
นี่แหละเขาว่าที่จริงอ่ะที่จริงเขาต้องบ่ต้องกินมันเด้เขาต้องให้รอมันเป็นเชื้อห
เ
บ่ได้กินคือ
ลายๆก่อน
ลย
เก่า
อันนี้แม่เอาไว้คู่มือหั่นล่ะ
เอ้ยยายบ่มีมีดหามเฮ็ด
ตัวนี้ได้เอาบ่ตัวมันอันอันนี้
เอา
เอาเอาเบิดเลยโอ้นี่บ่เอาตุ๊กป้อมตัวนี้บ่เอา
นี่นะนี่นะ
แตกที่ลึกที่ลึก
ปาดมันคือแตกดูนออกมาจังซี่
เป็นตาสะอ่อนตรงแตกนี่ล่ะ
อืม ที่จริงเขาเอาเอาตีนมันไว้อะนะฮะ
เนาะ
อืม
ตู้ป้อม
อืมอันนั้นมันดูนคักโพดทมไหมแต่
อืมเดี๋ยวทำตัวนี้ฮะ
ทมแม่เสื้อสีแห้งแล้วสักหนักสินแล้วนาง
อืม
เบิ่งสักหนักสิน
เออนั่นตัวเกือบเหยียบ
อันนี้ก็มันก็แมนบ่นี่ฮะ
ทมทม
แม่ถือไว้ให้เฮาเลย
บ่เอาตัวนี้เนาะมีบ่ยาย
หืม เฮ็ดหยังก็ลูก
ถือไว้ให้เฮา
บ่เอามันบ่ตัวนี้ฮะ
บ่
แม่เบิ้ง
บ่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 เอา
อืมตัวมันโดนเข้า
อีแม่อย่าเฮ็ด
บ่เอา
มาเนี่ย
อีแม่บ่มีมีดน่ะ
จัก
คิดกันแล้วครับ มันข้อมันหลายโพด
บ่เอามีดมา
บุ้ยดูสิ
เจ็บใส่ในหำตัว
บ่มันเหยียบแล้วบ่ล่ะนี่
บ่เหยียบ
โอ้ยขี้คุยเนาะ
เบิ่งครับพุ่นน่ะงามๆเลยครับ
โถโลกนี่บ่ได้มีเสื้อแต่ว่ามีแต่ทางคุณ
บ่ค่ะบ่ได้ใส่เสื้อค่ะนี่บ่ได้ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แกงเลยได้อนี่
โอ้ฟังได้นี่นะบ่ได้ใส่เสื้อบ่
เลย เราเกิดเพราะ
บ่มันสิเป็นเน่ามันนี่เป็นน้ำหากนี่ยางนานี่ล่ะ
เราเกิดเพราะยางนาค่ะนี่ ยางนาค่ะ
อืมรับรองสิเป็นกับยางนาเพราะว่าเป็นที่แรกเขาก็ใส่กับตู้ตีมันใส่
นี่นะครับ
สินมึงดูละสินสิน
เป็นอัน
แม่ถ้ามันหลายปีมันก็มีตายมันก็ต้องอันอัดไว้ให้น้องคือ
คลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆไปเลยครับ
เออเออ
เก่าได้นี่
อ
เอาให้เออื
ม
รักคือเก่า
คลิปเบิ่งกันยาวๆเลยครับ คลิปนี้ครับเพราะมีการตัดครับ ยาวๆไปเลย
คุณน่ะ
คลิปสดๆ
ดูเลยค่ะ
ไม่สน
ดูเลย
ตัวนี้มันใหญ่ก็เอาเลยนะ
อืม
แม่
อ่ะ
ใครไงเขาเอาเลยเดี๋ยวเขาตัวนี้
เอาโลดเอาโลดไม่เดี๋ยวนะ
เอาโลด
นี่นะครับ
อืมแต่ว่าเฮ็ดละ
เอาเลย
แต่ว่าใครสองอันนั้นไม่เอามันบ่แม่นบ่
โงกนี่มันแซ่บ
แล้วแต่
เนี่ย
แล้วแต่ค่ะ
เบิ่งหมูมันก่อนครับมันไม่มีหมูเรียกพี่ๆอันหนึ่งพี่
อันนั้นอันนั้น สีเสียบลงไว้นี่
ตัวนี้ก็เกิดครับนะครับนี่มันจะเป็นไข่ขึ้นมาครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะไม่ได้ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามยายได้เลย
อืม
ไข่แตกบลูเบอรี่ครับทุกคนเบิ่งแตกมากปันเห็ดเอา
เพราะยายเป็นคนดูแล <laughs> ปานเฮ็ดเอา
ปันของเล่น
ว้าสะพอเพิ่นจังถ่ายรูปได้เด้อเนาะ
เออ
นี่หมดนะ
ผู้ใดผู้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 
นะ
ว่าเอาขึ้นสิกัน
เอา ผู้เนาะ
ตรงนี้เลย
ว้าประเทศละโงกขาวตัวนี้พี่นะกำลังดูเอาเรียกง่าขาวอยู่บ่ในคน
เออ
อ๋อครับ
เอาเลย
บ่เอาโลดเนาะ
คุณยายเอาเลยดอกหนึ่งเอ็ดว่าดอกหนึ่งเอาไว้
ถ่ายภาพนิ่ง
เอา
ก่อน
ยายตะวันดอกไงซื่อ
ยายนะ
เออเอาไว้อัน
แม่ถ่ายภาพนิ่งให้เฮาในแม่นี่
ฮะ
ถ่ายภาพนิ่งให้เฮาเนี่ยเจ้าน่ะ
อยู่ใส่ล่ะ
ใช่ใช่นี่
ในมือดิ
นี่อันนี้อันนี้ก็ถ่ายได้นี่
เอา เอาของอีแม่นี่บ่แล้วมึงส่งเอาเด้อ
นี่ของผมก็ถ่ายได้นี่
ถ่ายละ
เออเออให้ให้ได้สิเฮ็ดซะ
นี่
นี่ปาดปูบเอาลงเบานี่ ลงเบานี่ อืม
ๆมันสิมีโยงหำเพราะว่ามัน
มันแดดแล้ว
มันแดดแล้ว
อีแม่มาเบิ่งอีแม่กัจังว่าอันอย่าฟ้าไปเอาเนื้อน่ะมาเอาพี่ก็ลูกซะเนาะ
ทิมเนื้อเลยครับมื้อนี้มาเอาเฮ็ดก่อนครับ
ไม่ต้องกินนะ
<laughs> มันนานบ่มันนานกลัวเสียนั่นก็เลยท่าซุเบิ่นแหละอีแม่ก็ท้าอยู่
เออ ฝุ่นในตีนมันตุยนะมันจะเลยทั้งฝุ่น
เดี๋ยวพวกเราตัวนี้ไม่เอาเยอะๆใครตื่นเอาตัวน่ะเออ
เออ เออเออเอาเอาเอาตัวมัน
เออให้ให้ไอ้ตุ้ยเอาก่อน
หนึ่งสอง
มันมันเป็นคู่หะนะ
อืมตัวตัวนั้นเอาไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยตุ๊ป้อมเอาเบิดยัง
เอาบ่ยางดอกหนึง
เออเออเออ
โอ้ยเฮาเอาจังซี่เลย
โอ้ยยังสองสามพุ่นเลยนะแม่
ฮะ
เนาะไอ้ยาเอาเบ้าไว้เลยเฮาก็สิเป็นเสื้อ
กระซังมันดอกเขาก็เออเอาเบ้ามันไว้เลยเลย อืม
นาเราเองไม่เป็นไร
นี่นะครับคลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆเลยครับไม่มีการตัดเลยเด้นี่สดๆเลยเด้ครับ สดๆเลยนี่
เลยให้ลูกมาก
ย่างเบิ่งได้แต่ยันแต่เหยียบยันแต่หลายโพด
บ่ได้ใส่ค่ะแถวนี้บ่ได้ใส่ร้อย
อืม
อลังอลัง
เปอร์เซ็นต์เพราะคุณยายเป็นคน
นี่แหละครับ จะมีพื้นที่แค่นี้ได้ครับนี่ครับลังสนามตอนนี้
คุณแม่เป็นคน เพราะว่าคุณแม่เป็นคนดูแล
บ่ต้องมาหากินไกลครับ กินใกล้ๆเลยนี่
แม่นมาแล้ว
อืมอืม
อู้ตัวนี้แล้วระ วางเหยียบเด้อนี่
อืม
เอาเลยนะ
ฮะ
มันสิขึ้นแล้ว
พี่เด้ เหยียบระบ่
บ่
นะ
ฮะ
นะ
ทูบลุกๆตกใส่มือ
ป้าใดนี่
นี่นะตุ๊กป้อมเอาอยู่บ่
ป้าใดนี่ภูมินี่
เอาโลดทำในน้ำมันสิบาน
ตุ้ย
ฮะ
ป้าใดภูมินี่
เอาถ้ามันอันนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บ่แล้วบ่เอาแล้วมันหลายอยู่พูน่ะโหโห
อ๋อมีตุ่ม
สิบ
มันมีหมูอยู่บ่เอาพุ่มนี่
มีตุ่มมีตุ่มอยู่นี่ตุ่มเยอะอยู่
กำลังเป็นตุ่มใช่ไหม อืม
นี่นะครับ
นู่น
ทั้งผีมันหลาย
อ้าวไม่ยังระเบิดนี่
เอา ว้าวเสียน
ตรงยางเบิ่ง
เสียนเสียน
เปา
เกือบเหยียบเกือบ
พุ่นน่ะ
พี่เสียน
เหยียบ
เบิ่งครับผู้
พี่พนาทั้งปีทั้งหลายด้วยพี่
แม่เจ้าเป็นแม่นี่เจ้า
อ๋อพุ่นน่ะ
พี่
ปล่อยมันบานนี่แม่
เอา
อ๋อพุ่นน่ะ
ก็ว่าให้เธอตัว
พี่น่ะมันบานเมื่อไรพี่
โอ้พุ่นน่ะเอ้
ก็ว่าให้
พี่น่ะมันบานหมด
ยพุ่นน่ะ
เธอมาเป็นคนจัดก
เอ้ ย
พุ่นน่ะ
เออ
อ๋อพุ่นน่ะ
าร สั้นนี่แม่กับสิทาตัวเฮ็ดอหย่างเนาะ
หลายเลยครับพุ่นน่ะปุ้ยพุ่นน่ะ
นี่ เอาตะขาแล้ว
เนี่ย
ตาขาออกกันนะ
มีทั้งขาวบอกขาว
เอาแต่ขาเอาแต่ขา
นี่เอาตะขาแล้ว
บ่คันคันมันมันบานเอาตั้งแต่ตุดอกมันบ่ต้องเอาขานไปน้ำ
อื ม
เบิ่งครับยาวๆครับคลิปนี้ยาวๆเลยล่ะ เห็นให้เซียนเซียนเฮ็ดแบบหวานน้ำลายไหลเลยนะ
<laughs> แม่นอีหลีเด้อเนาะใครบ่น้ำลายไหลอยู่บ่ได้แล้วกระโดมต้นเห็นอยู่บ่หันกักซากอยู่แต่ว่ามันเป็นอันนั้นน่ะ
งานผล
เพิ่นไปสิไปเหยียบแต่
พ่อ
อ๋อ
กระดูก
พ่ออย่าเหยียบเด้อ
หลายอยู่
พูดนะ
มาครับ
ถือว่าแสดงว่ากระดุมแก่
อันนั้นพ่อ พ่อก็มาสำรวจแล้วครับเห็นมันหลายโพด
มองไม่เห็นหง
พุ่นน่ะเบิ้งครับเนี่ยพุ่นน่ะเบิ้งเป็นหน่อยเลยครับ
โอ๊ย
พอดีงามนี่เนาะ
เออ
พอดีเก็บเลย
การตัว กะครอบว่ามาพี่ก่อนมาพี่ก่อนทั้งพี่กับกดว่าไป
อ๋อเดี๋ยว
ทั้งทีก็ต้องมี
พุ่นน่ะ
คิดว่ามันมัน
มันของเหลนเว้ย
เออเดี๋ยว
พูดแล้วพูดพูดพูด
พุ่นน่ะ
เอองามดีว่ะ
ตุ้ยฮะ
ช่วยค่ะ
พุ่นน่ะ เอาในก่อนนี่ฮะเอาอยู่
ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
นี่นี่
โอ้ยแม่ก็อยากไปหมองไหม
ดูสิ เก็บบ่คุ้มแล้วผม
ป้าดอกนี้งามเธอเธอมานี่
ไปไปไปรวดแม่สิจี้มาต้นนี้ก่อน
ไปครับ หนู
ยายผู้ประหลาด
บ้านนี้รอบนี้เกิดทั่วเลยนะครับเกิดทั่วสนามเลยรอบนี้
แม่แบบเกิดทั่วไปเลยแบบ
ตัวสวน
ลายแห้ง
พุ่นน่ะ
แถวนี้ไม่ได้ใส่เชื้อค่ะ
ฟังผมก็มีผู้เดียวไปก็เห็นพุ่นน่ะ รับทราบอยู่
อู้
ตัวนี้ไม่ได้ใส่เชื้อร้อย
อ่าเนาะ
อลังการมากเลย
เปอร์เซ็นต์ ร้อยเลยค่ะ
หันหน้ามาดิ
โอ้แต่แม่นยังวะนักร้องแล้ววายแม่ไปเอามาปลูกกินเอาแม่
คุณแม่เพิ่งคุณแม่เรียวไปพุ่นน่ะ
พูดแล้วพูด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 
ใส่
เรียวไปไกลผมก็เห็นผม
เห็นปะ
อันนี้นี่นี่ก็มีนี่นี่ หลายได้ครับ
เอาเอาเฮาไปโปรโมทว่า
บ่น้อยได้ครับ
เอาเฮาไปโปรโมทว่าเฮาซื้อมาหลับเพื่อว่าเฮาต้องซื้อจังซี่
โอ้คลิปนี้จู้ใจเลยครับ นี่จู้ใจเลยคลิปนี้เก็บเห็ด
บ่แม่นบ่ได้อัน
นี่
ใส่เสื้อดอกค่ะ
แต่ละกุ้งนะเพื่อน
ก็ซื้อย่างหน้าปกตินี่แหละ
อ๋อจะเต็มกระตาแล้ว เพื่อนกุ้งคือเขาบ่
โอ้ยังเยอะเลยนะ
เชิญครับ
เข้าไปเข้าไปพูดนะเข้าไปตีซี่เขาได้ดอกเดียว
ว่าได้ใกล้
โอ้ยจะไปอะไรนักหนา
ดูกันยาวๆครับ อันนี้คลิปต่อเนื่องจากเขาไปเก็บเห็ดตีสี่แล้วครับมันบ่ได้อย่างเลยกลับมาเบิ่งหน้าเจ้าของเตมอนหยัด
ก็มาเบิ่งสวนวางสีบ้านสวน
เบิ่งครับพูน่ะ เออพูน่ะ
นี่บ่ลูก ให้ว่าบ้านสวน ป้อมเดี๋ยวป้อมมาทั้งพี่เดี๋ยวป้อมมา
เดี๋ยวเอาก้อนดอกเงี้ยๆ
โอ
บ้านน้อยตุ้ย
อ๋อพุ่นน่ะ
้ย
ตุ้ยบ้านน้อยตัวมัน
พุ่นน่ะ
นักร้องพลาดแล้วนี่นักร้องพลาด
จูมเลยเนาะ
พุ่นน่ะ
แล้ว
อ๋อเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะ
ร้องพลาดแล้ว
ตัวภาพสองตัวนี้
มาเขา
บริกว้างนะครับมีแค่แค่นี้แหละครับแต่ว่ามันเกิดดี
สองไร่กว่าไม่ถึงสามไร่
สองไร่กว่าแม่บอกไม่ถึงสามไร่นี่
สองไร่
บรรยากาศยาวๆ
เอาเอาบ่
สอง
ครับ
จูมมันนี่
ไร่เศษเศษ
เอาเลย
นี่เอารถมา
คลิปนี้คลิปกันยาวๆไปเลยนี่
พูดทำ
สองไร่เศษเศษค่ะ
ตัว
เออเป็นจุ่มๆนะบ่
มีไข่
มาเอาไข่มัน
เอา
เพราะว่า
นะ
บออันที่พี่เป็นใคร
รอ
นี่เด้
รอหมูรอหมู
นี่ต้องเอาบ่แต่ว่าตัวนี้เอาได้นี่
เดี๋ยวเอาตัวนั้นมันที่บาทแล้วนะเอารถตัวนะฮะแต่ว่าเป็นไข่แบบนี้บ่เอาเนี่ย
เนาะตัวนี้มันสิบาน นี่ไข่ทั้งนี้ก็บ่บ่เอาข้างใต้
อุ
อืมไข่แบบ
นี่
้ยใครใหญ่คักเน
นี้บ่เอาเนี่ยฮะ
เอา
่
รอหมูรอหมูตัวนี้ตัวนี้รอพร้อมเก็บพร้อมหมู
เพราะว่าอยู่ทั้งพุ่นนะไข่
มืออื่นเก็บอีกครับนี่ไม่ธรรมดา
ใครเยอะใคร
ไข่ดูน
เลยนี่
เยอะใครเยอะ
เลย
เมื่อวานก็เก็บไปรอบนึงแล้วเมื่อวานเก็บแกงไปรอบนึงแล้ว
ว่าเนี่ยกระตา
เอาไปเอาให้นักร้องได้สองถุงถุงบักไงผู้
ฝากมาให้นักล่องอยู่ทั้งกรุงเทพแล้วตัวนั้น
ต้อนรับเพื่อนมาจากต่างประเทศ
เพิ่นมาจากต่างประเทศพอดีเพิ่นก็มากินแกงเฮ็ดเฮา
คุณป้าเบิ่งเด้อในพื้นในดินนั่นยังบ่ทันแตกอยู่หันหลายได้
มาไหมฮะ
อ๋อจังหันบดง่ายนะครับยังมีอีกได้ครับนี่นี่
นั่งหลายเถอะ
คุณอ่ะคุณอ่ะ
ยังค่ะยังยังเพราะสวนเราเยอะอยู่สามไร่ไป
โอ้ โอ้
พูดอะ
เกือบเกือบ
โอ้
ได้เลยไหน
สามไร่ค่ะ
เขาต้องป้อนใส่บ่
พี่ ไข่เต็มเลยนี่ไข่นี่ไข่เต็มเลยนะ
ป้อนเลย อืม
อ๋อคุณนะครับ
ปื๊ดไข่บักไงนึงน่ะน่าจะเห็นเราโงกขาวหรือเปล่า
บอบอลังเทือมัน
ไม่รู้แล้ว
เนี่ยครับมันโผล่มาว่ามันเห็ดเอายังวะคุณอ่ะ
ขามันมี
บ้านแล้วเห่าเพราะว่าถ่าลูกไทย
โอ้
วิดีโอเด้เพราะว่าอีแม่จะเข้าเลยนี่บอกนะเมื่อวานนี่เห็นอยู่ดอกเดียว
นี่ครับ แบบสดๆครับสดๆเรียวๆเลยนี่สดๆเรียวๆเลย
อู้ตัวนี้นี่
หมอมีการตัดต่อเลยคลิปยาวๆไปเลยครับเบิ่งกันยาวๆไปเลย
เนี่ยเนี่ยอ่ะ
คุณอ่ะเบิ่งรอด
นี่ค่ะ
นี่ละ
ไม่ได้บ่บ่ได้ใส่เสื้อเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่เสื้อค่ะนี่
ตัวแต่มันดูนว่าสูงกับอารมณ์นั่งมันสีอันนั้น
อ๋อดอกใหญ่พร้อม
เออมันมันฉีกมันฉีกบานขึ้นหะนะ
อืม ตัวนี้บ่ได้ใส่เสื้อค่ะใส่เสื้อสิบอกรถดอกค่ะ
ป้าดูอันนี้ที่มันเกิดก็เกิดแน่น
พี่ครับ ยังมีอีกนะครับพี่ยังมันต้องย่างยองไปครับ
แสดงว่าที่เพิ่งเข้ามามือนั่นน่ะ
ไม่ว่าได้ออกค่ะ
มันเพิ่งออก
เพิ่งออกลูกเมื่อวานนี่อีแม่ก็ได้จัดการ
คุณอ่ะ
ล้นกับตาแน่ๆ
เต็มกระตาแน่นอน
ได้อยู่เช้าละ สามโล ยากหน่อย สามโลสี่โลค่ะได้อยู่
วานกี่เดือน
ถ้าออกเบิดทุกอันนี่บ่โอ้ยเป็นสิบโลพู้นแหล้วเนาะแต่ว่าเราก็ออกเป็นเป็นหมู่เป็น
ไปครับเบิ่งไว้อีก
นั่น
ในในย่างยองไม่ได้ครับเพราะว่ายังเพราะว่าย่านเหยียบ
อันเหยียบเพิ่น
นี่เห็นบ่เจอ ป๊อดมาเป็นหน่อย
ได้แล้วปุตุ้ย
หักอยู่หักอยู่
เอาครับ
โอเคโอเคอยู
ที่ตะงูขาวตัวนี้ฮะ
่
อืม
พุ่นทางไกลๆพุ่นแล้วก็ออก
โอ้พุ่นน่ะ
ปุนาท้องเพียง
ห่วน
น้ำนี่ก็ตอบปรุปรีเลยครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หลาย อ้าโธ่
พุ่นน่ะแม่น่ะ
มาสู่มา
บานประโจเจเจอยู่บานนี่
ถ้าให้ลูกมาเก็บ
อืม
ถ้าให้ทีมผู้จัดการเพิ่นมาเก็บ
พุ่นครับ พุ่นครับเพิ่นครับเบิ้งครับพี่ครับ
ป้าโธ่เดี๋ยวบานเบิดบานนี่
พี่
เอาเอาอันดอกขามันต้องอีกมั่ง
โอ้พุ่นน่ะ โอ้
เออแม่นเขาเอาเลยเอาเลย
ถ้าดอกบานมันเอาตอกมาด้วยลูกเด้อ
พุ่นน่ะ เอาผมไล่ให้เบิ่งก่อนเลยบัดนี้เร็วๆไปเลยเร็วๆนี่พุ่นน่ะ แหม่ขนลุกเลยผมก็ได้ คำเจออยู่นี่ในป่านี่ลำท่าเลยนี่
กินได้
พอดีงาม
ปลอดสารพิษได้ครับอยู่นี่
ว่าบ่ไม่งาม
ไม่มีสารพิษไม่มียาฆ่าหญ้าแน่นอน
ป้าเต็มกระตาละหามผู้ยังลายเด้อผู้
พี่ครับ พูดนะครับ เบิ่งเอาครับ
เอาไปหลายแต่ว่ามือนี่
เบิ่งเอาครับมื้อนี้เบิดหลายคักครับพูดนะครับ
โอ้หลายคักมือนี่นะ
พูดครับ แหมสิไปกระสอบมาใส่มารุ่นนี่
อันที่โทรน้ำจำจำกับโทรน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อ
อยากให้ซุมเพิ่น
คุณครับพ่อเพิ่นกับชี้เป้าครับพ่อเพิ่นจะเป็นส่วนล่วงหน้ามาก่อน
เอ
ชี้เป้า
เขาเลยว่าจะเพิ่งไปเอานะ
มีอีกครับอยู่นี่
สอง
นี่ คุณ นี่อีกครับผู้
ไปเพิ่นเลยกลับไปมองเก็บเลยสิ
อ๋อเอาครับเมื่อเมื่อเก็บบรรยากาศการเก็บได้บาทนี่
ไปทางอื่น คือย่าน
แบบคิดยาวๆเลี้ยวๆไปเลยครับไม่มีการตัดต่อแน่นอนนี่
ย่านเฮ็ดแหงว่าง่ายๆอยู่ทางพุ่นก็มีได้หำไปทางผู้ผู้ผู้
นี่ ครับ
บ่นั่นน่ะ
เพิ่งครับ
พุ่นน่ะ
เอาครับ
ตัวนั้นบ่ได้เอาบ่นะ
เต็มกระยังแล้ว
เต็มกระตาจ้า
เบิ่งแล้วครับ
วันนี้ได้อยู่สามโลค่ะสามสี่โลได้
ตำตีเป็นเงินกับเป็นพันนี่เนาะมือหนึ่งเนาะ
เออ
แม่นได้มือละพันละพันอยู่
สร้างรายได้ได้ได้นี่
มันอันนี้เหลือมันโผ
เออสำคัญอันน่ะเอาเลยด้วยตัวนางมาสิ
โอ้ ตัวหนึ่ง
เลี้ยงพระเจ้าสิได้มาเก็บมันก็สิขึ้น
โอ้
มันสิเข่า
วันนั้นมื้อแรงบ่เก็บจักเทื่อดอก
เน่ากับปะไปเลย
ฮะ เออเน่าให้มันลงไปซื้ออันเสื้อมันเลยพ่อ
จนเน่าครับกินบ่ทันเมื่อวานก็เก็บประมาณเกือบสามโลพอดีเมื่อวานนี่
ขนาดเมื่อวาน
กดละอุไปแล้ว
เน่าก็ต้องเอาแต่ดอกมัน
วันละสามสี่โล
นี่ ที่เหลือติดก็เอาไว้เป็นเสื้อครับแต่บัญญัติได้ครับ
ตีมาทั้งสี่พร้อมหาม
นี่ แกงเลยครับแกง แกงสดๆร้อนๆนะนี่ครับ
เดี๋ยวหามาเบิ่งมองนี่
ก่อนเดินทางก็กินอิ่มๆ
มันบ่เคยมันว่าบ่ได้กินเจ็ดปีแล้วแม่
ตักกระถิน
พูดอ่ะมา
มันก็กินหมดตั้งหลาย
เห็นบ่นี่มาอีกแล้วนี่เห็นบ่นี่
อ่าถู
เห็นมีทั่วบ่ได้ครับ
อืม
บ่ได้ปลูกไว้เอ้ยบ่ได้เห็ดไว้ได้นี่มันเรื่องจริงนี่นี่ บ่แม่นบ่
ตุ้ย
บ่แม่นเขาเห็ดเอาได้ครับ
เอารถต้นน่ะ
ไหน
ง่ายเกินแล้ว
เอารถมันสิบานออก
เอาไว้แต่โต
บ่แม่นวันเห็ดคอนเทนต์คอนเทนต์บ่แม่นได้ครับของแท้ได้นี่ เก็บแท้แกงแท้กินแท้ได้นี่
ไปเอาแต่ต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้ อืม
ยังมีไข่มันอีกหลายนี่มื้ออื่นนี่ปัดเถอะ
อื่นก็ออกคือกัน
จะได้อีกกระตาหนึ่ง
สินสิน
ครับ
สิน
นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมสิบอกวันที่ด้วยครับมื้อนี้วันที่
งามงาม
สิบแปด กรกฎาคมหกห้าได้ครับ บางคนคิดว่าโอ้ยเอามาคลิปเก่ามาบ่ อันนี้คือปัจจุบันเลยครับมื้อนี้
นับ
กลุ่มกลุ่มนี้ว่าที่มืออื่นนี่ครับ
โอ้ว่าที่มืออื่น
ว่าที่มืออื่น
ไปครับพ่อเพิ่นว่ามาที่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าที่มื้ออื่นครับ เห็นบ่ยุงเต็มขาหนึ่งขนาดจุดทูบ พ่อว่าว่าที่เนี่ยมาเบิ่งว่าที่นะพ่อครับ
อยู่ทั้งพูดนั่นก็เป็นซาวดอกว่าที่มืออื่น
นี่ครับ นี่ครับโอ้ยวาที่ครับพี่พวกเนี่ย ขาวเบิร์ดครับนี่
ว่าที่มืออื่นไปเลย
เต็มกระตา
วันนี้วันจันทร์ที่สิบแปดนะครับกรกฎาคมปีหกห้าครับ ก็เป็นวันเกิด
เอ้ยมืออื่นสิขาวอากลากแล้วพุ่นเนาะพุ่นน่ะ
วันเกิดคุณเมียผมพอดีครับเมื่อนี้อันนี้ก็คือ
พุ่นน่ะ
เขาบอกมือจริงๆสดๆเลยครับ
เป็นวันเกิดของคุณโต
นี่แหละมาเก็บเห็ดนี่แหละพาเพื่อนมาเก็บเห็ด
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณก้องห้วยไร่
นี่นะครับตอนนี้กำลังสำรวจครับ
สาวขึ้น
สำรวจเป้าหมายมืออื่นนำเพื่อ
นี่ นี่แถวนี้เว้ยหักไปทางคุณต้องหามันเนี่ย
ไปครับนี่แหละครับมีพื้นที่ประมาณนี้แหละครับ
คนที่บ่หลายดอกสองไร่กว่า
นี่ละ
ที่สามไร่
โอ้ยอันนี้ก็
บางคนบางคนบ่ได้ติดตามไม่ใช่แบบโอ้ขี้คุยบ่คือว่าขี้คุยหลายแท้ว่ะอันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งสดๆยาวๆไปเลยครับบ่มีการตัดเลยได้ในรุ่นนี้ คุณละครับเต็มกระต้าแล้วเว้ย
ยะ
เอาครับ
นะ ดอกใหญ่ละเด้อนั่นอยู่หุ่นอยู่หุ่นสามสี่ห้าดอก
แดงคุณฮะ แข้งอันหัวเอาละคุณ
หายครับยังทันเบิดอยู่ได้นี่
เลยเลยลงไปหั่นต้องไปเอาเดี๋ยวแล้วคือบาง
ค่อยง่ายลูกค่อยง่ายลูก
ฮะ
มันดูนของคุณมาเอาไว้สักก่อน
เอาไว้ก่อนนะพ่อ เครื่องละดูนไม่มา
เอาไว้เอาไว้ว่าที่มืออื่นน้ำพ่อ
อืม
ไข่หลาย
แมนแมนเบิดนี่ อยู่นี่แปดหุ่นแปดเก้า เห็นบ่พ่อเห็นบ่เห็นพ่อ
มืออื่นก็จะได้เป็นเป็นโล่พลังมืออื่นครับ
ตาสะอ่อนลาว
นี่ ดูนขึ้นเต็มหนึ่งทางน่ะ
แต่ว่าเราสิขึ้นได้บ่โอ้ยเหยียบเหยียบแล้วเท่า
ฮะ
ปาดเหยียบเอง
หากมีเหยียบพร้อมแม่ว่ะ
ฮะบ่ได้ดอกปาดมันเรื่อยแล้ว
เป็นเสื้อเลย โอ้หลายแข้งกะลีโอ้เบิ่งยาวๆลีคลิปยาวแห้ง บ่มีตัดครับรุ่นนี้ ไอ้โอ้ยยังมีครับนี่งานเบิดได้นี่บ่ทันเบิดง่าย คนน่ะ
ดูเอาตัวไหนนั่ง
นี่พันเบิดง่ายได้นี่
สามดอกสี่ดอก
นี่ นี่พันเบิดง่ายครับ
คงได้ไปเก่งงวดนั่นละเราขึ้นใหม่ค่ะ บ่ตัดได้บ่ตอนนี้ยังก่อนนี่คันตัดนี่เอาผ้าเขาๆมาเอา
เอาตัวเออเออใครมันหันอันนี้มัน
นี่ครับนี่ละ เอาตะเอาตะขาให้นะครับเอา
เอาตะขาเอาเบ้าอ่ะบ่เอาเบ้ามัน
เบาเบาตีนมัน เอา
ไม่ระบบมัน
เมื่อระบาบานนี่เอา
คือเบิดแล้ว
เบิดแล้วเอาไว้ทำ
นี่นะครับ
ยังยังตะไคร้มันบ่เอา
มืออื่น เบิดแต่ไข่ ป้าเต็มกระต้า
เต็มตะกร้าแล้ว
คุณเนี่ยแล้วเหยียบมันจนมุนอปอแล้ว
เอาครับ เอาครับผลงาน
โอเค
เอาครับ เก็บแล้วมือนี่วันนี้สิบแปดกรกฎาคมหกหาได้มือนี่เบิ้งครับ นี่นะครับผลลัพธ์ครับ เบิ้งครับอันนี้วันเกิดเพิ่นพอดีมือนี่นี่แหละวันเกิดเพิ่นก็คือพามาเก็บเห็ดนี่นะครับ
นี่มันถือดอกยังไง เฮ้ยถือดอกยังไงอย่างนี้ด้วย
โอเคครับติดตามคลิปต่อไปครับว่าสีไปใส
ป้าอะไรนี่ก็
รับรองว่า
เหลืองพวกนะ
น้ำลายเหี่ยเลยคนที่หมักเก็บเห็ดนะ
เอาเฮ็ดเครื่องเฮ็ดฟาง
โอ
บ่บ่
ก่อน
เคครับ
ยังไง
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โอเคค่ะ มือมือมือไม้จะติดตามไม้ค่ะ ของจริงกินทุกอย่างไม่ได้ ไม่ได้ตัวนะคะ เป็นบ้านสวนบ้านสวน อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างอีลีน่าคาเฟ่
นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม โอเคครับบ๊ายบายครับได้คลิปหน้าครับ
เออ